สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับช่องอาทิตย์ Be Funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยนะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆนะครับ มาปลูกองุ่นนะครับ ในกระถางครับไว้ทานเองที่บ้านนะครับ ก็คือ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะมาบอกสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ที่ที่เราปลูกนะครับ ก็จะเป็นนะครับ สายพันธุ์ไบโคนัวนะครับ เป็นองุ่นแดงนะครับ ตัวนี้ ก็จะมาปลูกนะครับ ใส่ในกระถางนะครับพลาสติกนะครับ ตัวนี้ขนาด สิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้สิบห้านิ้วก็จะประมาณนี้นะ ครับ ดินที่ใช้ปลูกก็จะมีดินก้ามปูนะครับ ดินแกลบดำนะครับ แล้วก็แกลบดิบนะครับ แล้วก็มะพร้าวสับนะครับ ก็จะคลุกเคล้าให้กันนะให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะไปปลูก อพอเรา เอาต้นพันธุ์ลงครับ ต้นพันธุ์ของเราจะเป็นต้นพันธุ์ที่เป็นแบบเสียบยอดแล้วก็แตกตามา เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือลดลดโอกาสการที่จะตาที่จะไม่แตกนะครับ ตัวนี้ก็ มาปลูกนะครับ พอปลูกลงกระถางเสร็จนะครับ ก็จะลดด้วย ไตรโคเดอร์มานะครับ ตัวนี้ ก็จะราดลดไปเพื่อป้องกันรากเน่านะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะมีพวก ฝนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ต้นที่ที่เห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นต้นองุ่นปลูกลงกระถางประมาณสัก สี่เดือนได้นะครับ ตอนนี้ครบสี่เดือนนะครับ ดูไว้นะครับ แล้วก็ก็จะมี เราเรียก ตัวนี้นะครับเป็น กิ่งกิ่งอาร์มนะครับ กิ่งอาร์ม อาร์มก็คือเป็นแขนนะครับ กิ่งอาร์มก็ผมก็จะเรียกว่าเป็นเป็นกิ่งหลักแล้วกันนะครับตอนนี้กิ่งหลักไปเราจะไว้เป็นทรงตัวทีนะครับ ตัวทีก็คือออกซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะปล่อยให้แขนงนะครับ แตกออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะ เรียกเคนนะครับเคนหรือเป็นกิ่งรองนะครับ ไว้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการไว้ลูกนะครับของของต้นองุ่นนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ที่ใช้ในการให้ ต้นองุ่นนะครับ เดือนแรกก็จะใช้เป็น ปุ๋ยละลายช้านะครับ หรือสูตร สิบสาม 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 นะครับ ตัวนี้ก็เดือนแรกก็จะให้ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ พอครบหนึ่งเดือนก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็คือ ใส่มาได้แล้วประมาณสักสามเดือนนะครับ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เรา ให้ ไปพร้อมกับ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ก็จะเป็น สิบห้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็จะรด อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันให้อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จะเสริมด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้ ต้นองุ่นนะครับ เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็แตกยอดนะครับ แตกตาได้ดีนะครับ พร้อมกับ ฉีดตัวบิ๊กทีนะครับ ตัวนี้นะครับ บิ๊กทีก็จะฉีด อาทิตย์ละครั้งนะครับบิ๊กทีก็จะทำให้ใบเขียวนะครับ ใบแก่เร็วนะครับ ตัวนี้ พอต้นองุ่นได้อายุสักหกเดือนเราก็จะมาสะสมอาหารนะครับ แล้วก็จะ เปลี่ยนสูตรปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ